สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบจักรวาล เป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อทุกๆลัคนาราศีค่ะ การโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์จะกินระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ในแต่ละรอบนะ และในครั้งนี้ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรโยกย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันค่ะ เราก็มาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีผลอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องระมัดระวังในเรื่องใด สมัยก็จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการโคจรโยกย้ายของดวงดาวให้ทราบกันอย่างตลอดและต่อเนื่องนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ สมัยขออธิบายก่อนว่าดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรโยกย้ายจากราศีสิงห์มาที่ราศีกันค่ะ มาอยู่ในเรือนของดาวพระพุธนะคะ และการมาในครั้งนี้มาเจอกันกับดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณ และมาเจอกันกับดาวพระพุธด้วย ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะ การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้จะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็หมายถึงจะกินระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มนั่นเองค่ะ และดาวพระอาทิตย์ที่มาในครั้งนี้จะส่งผลในเรื่องของการงานให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างชัดเจนเลยนะคะ เพราะดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานค่ะ ส่งผลให้ชาวพิจิกนั้นจะพยายามสร้างงาน พยายามหางานนะคะ ใครที่มีงานทำอยู่แล้ว คุณจะมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้น บางครั้งมีเรื่องอึดอัดใจ มีเรื่องปวดหัวในเรื่องของงานบ้าง แต่คุณก็จะสามารถคิดหาทางออก คิดหาทางแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะ ใครที่ว่างงานหรือตกงานอยู่นะคะ ที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงนี้เหมาะกับการหางาน เหมาะกับการสมัครงานนะคะ จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนอื่นคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน ซึ่งเป็นคนรอบข้างตัวคุณนั่นเองนะ ตัวคุณจะเอาจิตใจไปวางที่เรื่องกับการงานมากยิ่งขึ้นค่ะ ในช่วงหนึ่งเดือนที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาในลักษณะนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีการใช้สมอง มีการใช้ความคิด มีการใช้ดวงตาหนักมากขึ้น คุณลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าในช่วงหนึ่งเดือนตรงนี้ คุณอาจจะได้ขมวดคิ้วอยู่บ่อยๆ ครั้งเลยก็เป็นไปได้ค่ะ คือลักษณะของการขมวดคิ้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเพ่งเล็ง หรือมีเรื่องที่จะต้องคิด มีเรื่องที่คุณจะต้องใช้สายตาบ่อยๆนะคะ มันทำให้คุณเพ่งเล็งขมวดคิ้ว มีเรื่องคิด มีเรื่องวางแผน เอ่อ มีเรื่องวางแผนอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะมีเหตุให้เกิดการทะเลาะ เกิดการขัดแย้งกับคนใกล้ตัวด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขัดแย้งกับเพื่อนฝูง การขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือญาติพี่น้องก็เป็นไปได้นะ ถ้าใครที่เป็นชาวพิจิกไม่ได้เกิดการปะทะหรือขัดแย้ง ก็อาจจะเป็นลักษณะที่มีคนมาทำให้คุณขัดใจ มีคนมาทำให้คุณหงุดหงิดใจ หรือว่ารู้สึกไม่พอใจเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ลักษณะการทำมุมของดวงดาวนะคะ จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น มีการขยับตัว มีการเคลื่อนที่ มีการเดินทางอยู่ อยู่บ่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังทำให้เกิดการติดต่อ การเจรจาการประสานงาน บางคนนะคะ จะต้องเดินทางออกต่างจังหวัดอยู่บ่อยครั้ง บางคนนะคะ ติดต่อเจรจาซื้อขายผ่านทางออนไลน์ ก็จะมีความคล่องตัวและราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นได้เห็นโอกาสได้เจอโอกาสในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นด้วยนะ โดยเฉพาะจะได้กระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้มีความขยันในเรื่องของการงานและกิจกรรมที่คุณได้ข้องเกี่ยวนี้ อาจจะมีการเกี่ยวพันกับเอกสาร อาจจะมีการเกี่ยวพันกับใบอนุญาตต่างๆนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่ต้องทำงานหรือธุรกรรมหรือธุรกิจกิจกรรมใดก็ตาม ที่มีความข้องเกี่ยวกับเอกสารนะคะ หรือว่าเป็นใบอนุญาตหรือว่าเป็นสื่ออะไรต่างๆเนี่ยจะต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดี ระวังเอกสารผิดพลาด ระวังถูกปลอมแปลง ระวังมีคนปลอมลายเซ็น ระวังการรับข่าวสารมาแล้วสื่อสารออกไปไม่ตรง อะไรแบบนี้ความผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนะคะแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกยังมีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค่ะ บางทีคุณจะมีโชคลาภจากของเก่า มีโชคลาภจากความเสียหาย อาจจะมีการขับรถเฉี่ยวชนก็ได้เลขจากทะเบียนรถตรงนั้นนะคะ คือมันจะมีเรื่องให้มันเกิดความเสียหายก่อนแล้วโชคลาภมันจะตามมาเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดนะคะที่ในช่วงนี้ได้มีการจัดตกแต่งปรับปรุงหรือซ่อมแซมเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะคะในช่วงหนึ่งเดือนตรงนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนนะคะอาจจะได้มีความข้องเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายค่ะอาจจะได้เกี่ยวข้องกับพิธีเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะความเป็นความตายตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเกิดเหตุอันตรายอะไรนะเพียงแต่อาจจะได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องของงานพิธีงานศพมีการไปงานบุญต่างๆหรือเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมความเชื่อวัตถุมงคลต่างเอ่อวัตวัตถุมงคลต่างๆนะคะรวมถึงอาชีพของคุณเองอาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลนะคะหรือเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเจ้าหน้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายตรงนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่างานที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าจะส่งผลในเรื่องของโชคลาภให้กับคุณคุณอาจจะได้โชคลาภจากเหตุการณ์ที่คุณเจอคุณอาจจะได้โชคลาภจากงานพิธีกรรมหรือว่าวัตถุมงคลต่างๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะใครที่มีวัตถุมงคลหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชาอยู่ช่วงนี้กราบไหว้ขอพรได้เลยนะคะหมั่นทำความสะอาดหิ้งพระหมั่นทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชาที่คุณวางด้วยนะดูแลให้สะอาดดูแลให้เรียบร้อยมีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอวยชัยให้กับคุณค่ะไม่พอเท่านั้นนะชาวลัคนาราศีพิจิกยังมีเกณฑ์ได้ข้องเกี่ยวกับบ้านรถทรัพย์สินด้วยนะคะหลายๆคนได้ข้องเกี่ยวกับการตกแต่งซ่อมแซมนะคะบางคนได้ซื้อของใหม่เข้าบ้านอาจจะเป็นทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าบางคนก็ได้เสียภาษีนะคะในเรื่องของรถหรือว่าการต่อประกันรถพรบอะไรต่างๆมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านและรถเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะเฮงรวยปังกันทั่วหน้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ